สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็จะมาดู อัปเดตนะสถานการณ์ น้ำท่วมนะที่นาของเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็เราได้ตั้งเครื่องไว้นะครับ นู่นนะครับตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็โซนทางนู้นด้วยนะครับ โซนนี้ก็เดาไว้ แถวนึงนะครับนี่แถวนี้นะครับสองแถวนี้ เนี่ยสองแถวนี้นะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะดูดน้ำ จากคลองนี้ออกนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยน้ำในนาลงนะครับ นี่ตอนนี้ก็เราดูดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ น้ำก็วันปล่อยออกแล้วครับเริ่มยุบแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ดูดน้ำจากคลองนี้ออกนะครับ โซนนี้ก็ประมาณ คร่าวๆก็ คิดว่าสักประมาณ100ไร่นะคร่าวๆนะครับเพราะว่านานี่จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ จากหัวนู้นมานะครับ นาอยู่ตรงกลางพอดีก็ประมาณ50ไร่นะครับจากนู่นมาโซนนี้นะครับ แต่เราจะดูดทั้งหมด4โซนนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้อีกแถวหนึ่งก็100ไร่นะครับ น่าจะเกินนะแต่ว่าคาดเดาเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แถบนู้นอีก2ฝั่งนะครับ2โซนนะครับอีก ฝั่งละประมาณ100ไร่ครับคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณ400-500ไร่ประมาณนี้นะครับ แต่เราจะดูด ออกจาก ให้น้ำไปทางนู้นอย่างเดียวเลยนะครับโดยดูดน้ำจากคลองนี้นะครับทุก ใครที่มีนาอยู่โซนนี้เขาก็จะเอาเครื่องมาช่วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตรงจุดนู้นนะครับที่เราสูบน้ำนะครับ นี่ครับเราก็จะดูดน้ำออกจากคลองนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยน้ำในนาออกนะครับ นี่ครับ ดูดคลองนี้ครับแล้วก็ทุกแปลงก็จะปล่อยออกนะครับ นี่ครับจากฝั่งทางนี้นะครับ เมื่อวานนั้นมองไม่เห็นต้นข้าวเลยนะครับ อันนี้เขาดูดไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับตอนนี้ก็ นี่น้ำยุบเยอะแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ ดูดเมื่อตอนกลางคืนนะครับเมื่อคืนนี้ตอนเย็นนะครับ นี่ฝั่งนี้ยุบแล้วครับ เดี๋ยวไปดูนู่นนะครับที่เราตั้งเครื่องไว้เราจะเอาน้ำออกไปฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ แปลงฝั่งนี้ก็เอาออกฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับฝั่งเดียวเลยครับ นี่นะครับ เป็น บริเวณที่เราสูบน้ำออกนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6ตัวนะครับตรงนี้6เครื่องครับ อันนี้เครื่องของเรานะครับ ก็ต้อง ขอบคุณเจ้าของนาแปลงนี้ด้วยนะครับที่ว่า ให้เรามาดูดน้ำออกนะครับ ให้ดูดน้ำออก นะครับ คือน้ำทั้งหมดนู้นนะครับ จะมาออกซอยนี้นะครับเพราะว่า เจ้าของนานั้นเขาอนุญาตให้มาดูดนะครับแล้วก็ เจาะน้ำตรงคลองทิ้งนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีตรงนู้นนี่นะครับอันนี้คนละโซนกันนะครับโซนนี้ก็ประมาณ200ไร่นะครับ น่าจะเกินนะแต่คาดเดาว่าประมาณ200ไร่นะครับ นี่นะครับ นาแปลงนี้นะครับคือเสียสละด้วยนะครับก็คือ คลองที่เราว่าจะดูดออกนะครับแล้วก็ ทุกแปลงนะครับ ที่เจ้าของนาเอาเครื่องมาตั้งจุดนี้ก็ จะเปิดน้ำลงที่คลองนี้นะครับแล้วก็จะมาเข้า นี่ครับระบายที่นาแปลงนี้นะครับ คือเป็นแปลงสุดท้ายนะครับ นี่เจ้าของเขาให้เปิดเข้านาเลยครับ แล้วเราก็ไปดูดออกจากนานะครับ เพราะว่าไม่มีที่ไปนะครับ เพราะว่าคลองนั้นไม่สุดถนนนะครับ นี่เจ้าของแปลงนี้บอกเปิดเลยครับเต็มที่ครับ นี่ช่วยทั้งหมดก็ฝั่งนี้ก็200กว่าไร่แล้วครับ นี่เปิด เข้านามานะครับแล้วก็ เครื่องทั้งหมด7ตัวนะครับดูดออกจากนาแปลงนี้นะครับ โอ้ต้อง ขอบคุณครับเจ้าของนาแปลงนี้ครับ เสียสละด้วยนะครับนี่ครับ ระบายน้ำในคลองมานะครับเข้านาแล้วก็ ใครที่มีนาก็เอาเครื่องมาตั้งช่วยนะครับ นู่นครับเครื่องเราก็ตั้งอยู่นู่นครับแล้วก็ดูดน้ำออกจากนาแปลงนี้ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ ก็เปิดน้ำเข้ามาจากมุมนู้นนะครับเข้านาแปลงนี้แล้วก็ มาดูดออกข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ดูดออกจากแปลงนี้นะครับ เปิดเข้ามาแล้วก็ดูดออกครับ ข้ามไปฝั่งนู้นครับ ก็โซนนู้นก็มีอีก7เครื่องนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับ นี่นะครับ ก็คือสูบกันมาตลอดแนวครับ แล้วก็ท้ายนู่นเลยครับ เพื่อที่จะเอาน้ำออกจาก โซนนาของเราให้หมดนะครับ ถ้าต่างคนต่างดูดนั้นก็จะวนกลับที่เดิมนะน้ำ นี้เราต้องดูดข้ามฝั่งมาเลยนะครับ